นี้เราจะทำเต้าหู้ผัดพริกแกงนะคะ เต้าหู้ผัดพริกแกง เป็นอาหารเจชนิดหนึ่งนะคะ เราได้เต้าหู้ที่เป็นเต้าหู้ที่เขาเป็นเต้าหู้พวงนะคะ สมัยก่อนเขาเรียกเต้าหู้พวงเนาะ อันนี้เขาสมัยนี้เขาทำเขาจะไม่ได้ใส่เป็นกลิ่น พะโล้แล้วค่ะ อร่อยกว่าค่ะ ถ้าเป็นกลิ่นพะโล้นี่ดิฉันว่ามัน มันอาจบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะ อย่างเช่นดิฉันเนี่ยดิฉันไม่ชอบค่ะ ที่เป็นกลิ่นพะโล้ ฉันชอบเป็นแบบแบบนี้ค่ะ แบบนี้จะอร่อย แล้วก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกรอบนะคะ อทอดกรอบแล้วก็เอามาผัดพริกแกงที่พริกแกงเจนะคะ เป็นอาหารเจไว้กินได้หลายๆวันนะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดหั่นฝอยอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ ใส่ในพริกแกง ผัดพริกแกงเจเนี่ยค่ะ เต้าหู้นะคะ นี่ค่ะ หั่นไว้เป็นเต๋าแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปทอดกรอบค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ พอกระทะใส่น้ำมันน้ำมันร้อนเราก็เอาเต้าหู้ลงไปทอดเลยค่ะ ถ้าไฟกลางถึงอ่อนนะคะ เราก็จะทอดเต้าหู้ของเราไปค่ะ ถ้าหากน้ำมันไม่ร้อนนะคะ เต้าหู้นี่มันจะดูดน้ำมันนะคะ อันนี้เราก็จะใช้น้ำมันร้อนหน่อยนะคะ เหลืองกรอบแล้วนะ แล้วก็มาเสด็จน้ำมันค่ะ การหั่นใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะเอาใบมะกรูดมาเรียงกันนะคะ หั่นไว้ มะกรูดเราเนี่ยค่ะ ถ้าหากมีพื้นที่นะคะ เพื่อนๆก็ ปลูกใส่กระถางไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่า คนไทยเราเนาะ อาหารที่ว่าใส่ใบมะกรูดนี่เยอะมากเลยนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ อันนี้ดิฉันก็จะปลูกใส่กระถางไว้ต้นหนึ่งค่ะ มะกรูดนี่ยิ่งตัดยิ่งแตกดีนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะพับให้แบบนี้เลยนะคะ แน่นๆ เวลาหั่นฝอยละเอียดมันจะได้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยที่เราจะเตรียมไว้ใส่กับเต้าหู้นะคะ ขั้นตอนการทำเต้าหู้ผัดพริกแกงเจนะคะ เอาใส่พริกแกงลงไปค่ะ ก็จะ ชอบรสจัดนะคะ ก็จะออกเผ็ดหน่อยนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ หอมได้ที่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็จะเริ่มใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ ตะหลิวเราจะไม่วางไว้กับกระทะนะคะ เพราะว่าตะหลิวมันเป็น เอ่อ พลาสติก เป็น เป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร พี วี ซี หรืออะไร อาจจะทนความร้อน แต่เขาก็จะไม่ได้ทนได้มากมายระดับแบบร้อนมากนะคะ ของเรา เราก็ต้องรักษานะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ พอน้ำตาลเราละลายหมดเราชิมรส ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็เต้าหู้ลงไปผัดเลยค่ะ แล้วก็ผัดไปให้เข้ากันนะคะ นะคะ ตอนแรกเราคิดว่าพริกแกงเราจะเยอะแล้วนะคะ ไม่เยอะเลยนะคะ พอดีเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาใบมะกรูดหั่นฝอยโรยเลยนะคะ มาละคะ พอใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยไปก็จะได้ น่ากินขึ้นมาเชียวเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เต้าหู้ผัดพริกแกงเจนะคะ อาหารเจ สำหรับเจ ฤดูกาลนี้ค่ะ